สวัสดีครับ สวัสดีบรรยากาศยามเช้าๆครับ อยู่กับผมช่อง YouTube บ่าวก็อตหกล้อซิ่งครับผม มาดูกันดีกว่าวันนี้เขาลงของอะไรกัน เขาจะลงยังไง แคบซะเหลือเกินนี่ครับ เรามาถึงที่ลงของแล้ว เอายังไงเอายังไง เขาเขามัดไว้อยู่ ไม่ลงหรอก ถอยเข้าเหรอ แกอย่าไปยืนบนนั้นนะกิ้งลงกับกระสอบไปนะ ขึ้นไปอยู่ข้างบน ถ้าแกไปยืนอย่างนั้นคอยดูนะแกกิ้งลงกับกระสอบเลยนะ นี่ ครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตลงของก่อนนะครับ ไอ้ผมอะ แกจะร่วงแกจะทิ้งลงมาแล้วเขาจะพลิกขึ้นยังไงอะ เออถ้าแกร่วงลงมาผมได้คิดเต็มๆอะเอาที่หลัง โอเคครับเดี๋ยวลงของก่อน โอเคครับก็ประมาณนี้ครับขออนุญาตลงของก่อนนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ของที่มาจากสตูล เป็นของเก่าเศษบดรออัดเม็ดขาย อัดเม็ดขายครับผม แกเล่นอะไรทั้งแผงอยู่เรื่อยนะ ดิฟดิฟดิฟ ครับโอเค ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตช่วยพี่เขาลงของก่อน บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม